กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ผู้นิยมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วไปนะครับ วันนี้ครับ มาดู พระ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นปลอดหนี้นะครับ รวยรวยรวย สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ วัดช้างให้นะครับ ปลุกเสกโดยอาจารย์นอง วัดทรายขาวนะครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับ ว่าเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ จะเห็นได้ว่าเนื้อจะปิ้นด้านหน้านี่เนื้อปิ้นด้วยนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับ ดูพิมพ์นะครับ ดูการวางมือดูมวลสารครับผม นี่ครับ ผ่านการเวลาไปครับ องค์นี้ก็เก่ากำลังจะเก่าพอสมควรเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ครับ จุดสังเกตด้านหน้านะครับ ให้ดูตรงเม็ดตาครับนี่ครับ นี่ครับเม็ดตานะครับ กลมๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดตาครับ มวลสาร ที่อยู่ในเนื้อหาในในมวลสารนะครับนี่ มาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ นะครับ มวลสารนะครับนี่ครับ ด้านข้างมีตัวตัดที่ชัดเจนครับนี่ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีเส้นอย่างนี้เลยนะครับนี่ นี่ครับ องค์ที่แนะแนะนำนะครับ เอามาให้ชมในวันนี้เนี่ยเป็นหลังแบบหลังเรียบนะครับ หลังจะปิ้นสูงๆแบบนี้นะครับนี่ครับนะครับ หลังจะเรียบนะครับ หลังจะเรียบมี ปิ้นสูงๆแบบนี้ครับนี่ครับเนื้อจะปิ้นสูงๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยครับ ปิ้นทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับนี่ครับ อีกองค์หนึ่งครับมีขนาดเล็กกว่านะครับ หรือจะเรียกว่าพิมพ์เล็กก็ได้นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ รวยรวยรวย ปลอดหนี้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัดช้างให้นะครับปลุกเสกโดยอาจารย์นองวัดสายขาวครับผม นี่มีพิมพ์มีขนาดเล็กกว่าครับ จะเรียกว่าพิมพ์เล็กก็ได้นะครับ องค์นี้ด้านหลังก็จะปิ้นเหมือนกันนะครับ แต่ปิ้นไม่สูงครับนี่ครับ อ่านี่ครับ ขอบก็จะปิ้นเกินขึ้นมาแบบนี้ไม่ ไม่สูงนะครับ ปิ้นมาเล็กน้อยครับนี่ ครับ นี่ครับ เอามาให้ชมสอง รุ่นสององค์ครับนี่ นี่ครับ น่าใช้นะครับ ครับเก็บได้แล้วครับรุ่นนี้มีประสบการณ์สูงนะครับนี่นะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ รุ่น ปลอดหนี้ รวยรวยรวย วัดช้างให้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แท้ทันอาจารย์นองปลุกเสกนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับรบกวนฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ